โอเคครับเอา scatter มาไหมมาไหมมา3ตัวขออีกตัวหนึ่ง อ้าว โอ้โห มาครับผมช็อตนี้ ลุ้น scatter ตามที่ combo แตกเฉยเลยโอ้แล้วก็ไม่มาไม่เป็นไร
2,000 years later.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้อยากมาลองเล่นสล็อตค่าย PG ดูนะวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับเกม Lucky NEKO นะฉายาก็คือเหมียวนรกนะมาดูว่าวันนี้จะนรกใส่ผมหรือเปล่าวันนี้อาจจะมาแบบทุนน้อยนะไปได้เครดิตฟรีมาก็เลยอยากเอามาลองเล่นกันว่าเครดิตฟรีนี้จะมีขลังมีเวทมนต์อะไรหรือเปล่าวันนี้มาแค่ทุน50นะขออนุญาตปรับ bet ไป2บาทเลยแล้วกัน auto spin ไปเลยครับ30ครั้งขำๆนะก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเราได้ฟรีมาก็เอาไปต่อยอดครับผม <coughs> ไปครับผมยังครับเงียบเงียบสวยโอ้ยดอกนี้เต็มจอ ปังเอ้ยเบิ้ลต่อเฮ้ยโอ้ย โอเคครับเอา scatter มาไหมมาไหมมา3ตัวขออีกตัวหนึ่ง อ้าว โอ้โห มาครับผมช็อตนี้ ลุ้น scatter ตามที่ combo แตกเฉยเลยโอ้แล้วก็ไม่มาไม่เป็นไร scatter เข้าไม่เข้านะตอนแรกคิดว่าจะได้นะไม่ได้ แต่ก็ระหว่างทางเราแวะครับเราสายแวะแจ๊ะนู่นแจ๊ะนี่มาแตก ให้เฉยเลยบวกมา237นะ bet แค่2บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นเครดิตฟรีด้วยที่ได้มาครับผม เงียบ พอมีแตกคิวแตกไป อยากได้ใบพัดอ่ะอยากได้พัดม่วงอ่ะพัดม่วงเข้าหน่อยดิ มาไหมโอ้โหไม่แตกเลยครับผมปล่อยอยากแล้วจากไปหรือเปล่า เอาใหม่นะ30ไป ก็ไงก็ฝากติดตามช่องกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถือว่า จะได้มีกระจิตกระใจในการทำคลิปต่อไปครับ ไปลุ้นของผมคนละการก็ สำหรับคนที่อยากลองเล่นก็เดี๋ยวไงก็ติดตามช่องไว้นะผม จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันไปครับเจแตกครับดอกนี้ สวยติดดาว ต่อโอ้โหได้แค่2ดอกคอมโบติด2ที เหมียวนรกหรือเปล่าครับแต่ว่าดูนะไม่นรกนะ ไม่ไหลว่ะไม่ไหลต่อ โอ้โห อ่ะ หมดเลยไม่เป็นไร ไปอีกรอบนึงครับผม2บาทพอเดินเบาๆก่อน ซูชิมาซูชิได้4บาท โอ้ยรอบนี้หนักหนักหนักคูณ10เท่าไหร่200กว่าโอ้ย สีเลยโอ้ยมาต่อครับคูณ10เข้าไป โอ้บวกมา268นะ เอาแตกต่อครับคอมโบรัวๆเลยสวย46คูณ6เอาหนักรอบนี้หนักเอาได้ครับทั้งพัดทั้งซูชิราคาค่อนข้างดี สวยครับผมบวกอีก232 บาท โอ้รู้สึกว่าจะเป็นเครดิตมหาเฮงเนี่ยจาก50ปั่นขึ้นมาได้600เนี่ย ไปต่อครับผมไปต่อโอ้โหไม่ติดเลย ยังแวะมาได้อีก90สวยครับ เป็นไงอ่ะวันนี้มากับดวงนะพี่มากับดวงนะดวงถือว่ายังดีอยู่นะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โห ไม่มา อ่ะ ก็ไม่เอาละพอดีกว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ถือว่าเครดิตฟรีครั้งนี้ถือว่ามหาเฮงอยู่นะ แต่ถ้าใครอยากได้นี่ติดตามช่องผมไว้นะถ้าเกิดผมมีกิจกรรมดีๆไงเดี๋ยวจะมาแบ่งปันแล้วก็แบ่งๆให้เพื่อนๆไปนะครับผม ก็ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะบวกขึ้นมา600กว่าไงก็สุดท้ายแล้วฝากติดตามช่องผมด้วยนะถือว่าการ Subscribe การดูช่องผมกดหัวใจให้ผมส่งกำลังใจให้ผมนี่จะมีกิจกรรมในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ